เข้าใหม่วันนี้ผม Isuzu MU-X 1.9 DVD NAVI ปี 2018 นะครับผมคันนี้เนี่ยวิ่งมาเพียงอยู่ที่ 140,000 โลนะครับผมตัวรถเนี่ยผมตั้งขายอยู่ที่ 699,000 นะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ 11,700 บาทนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าสภาพภายนอกจากเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีเป็นยังไงคันนี้ผมขัดสีเคลือบแก้วล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นทะเบียนจังหวัดของชลบุรีนะครับผมแต่เจ้าของเดิมเนี่ยใช้ในกรุงเทพคือซื้อรถที่จังหวัดชลบุรีนะครับผมไม่ได้แจ้งย้ายเข้ากรุงเทพแต่ว่าเดี๋ยวทางเราเปลี่ยนทะเบียนให้นะครับผมตัวรถเนี่ยสภาพภายนอกถือว่ากิ๊บๆเลยนะครับผมเจ้าของเดิมเนี่ยไม่ได้มีไปทำอะไรเลยขับเดิมๆนะฮะ นี่ครับสภาพภายนอกนะครับผมเป็นสีขาวมุกนะครับผม นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะผมด้านท้ายรถนะฮะ นี่ครับ เดิมๆเลยครับลูกค้าครับผมสำหรับด้านท้ายรถนะฮะผมตัวรถเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยนะผมซื้อไปขับใช้งานได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในนะครับผมภายในเป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่เลยครับผมคอนโซลหน้าไม่ได้จอดตากแดดไม่ได้มีรอยเยิ้มของแดดเลยคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 148,000 กิโลคันนี้เนี่ยเป็นตัว DVD NAVI ก็จริงแต่ว่าเจ้าของเดิมไปติดจอ Android มาแล้วนะครับผม ทำอย่างอื่นได้มากกว่านะครับดูหนัง Netflix แผนที่ Navigator ได้หมดเลยนะครับผมสภาพเบาะนะฮะ กิ๊บๆเลยนะครับผม นี่ครับน็อต เดิมๆเลยครับลูกค้าครับผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับผมนี่ครับสภาพเบาะด้านท้าย เป็นยังใหม่เลยมีหน้าจอเชื่อมกับ หน้าจอนี่เชื่อมกับหน้าจอหลักของด้านหน้ารถเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านสภาพห้องเครื่องรถยนต์กันครับ โอเคครับต่อมาผมจะพามาดูในส่วนของด้านสภาพห้องเครื่องรถยนต์นะครับว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาดูแลดีขนาดไหนนี่ผมสตาร์ทห้องเครื่องให้คุณผู้ชมฟังเสียงเครื่องเลยเสียงเครื่องเป็นยังไงนี่ครับลองฟังดูนะฮะ นี่ครับไฮไลท์ของเขาเลยคือน็อตฝากระโปรงน็อตเดิมด้านข้างนี่ฮะผมข้างเดิมเลยน็อตด้านหน้าเดิมรอยแต้มสีหรือ mark color จากโรงงานนี่ยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะมอกไม่ยับนะครับผม โอเคคันนี้สภาพห้องเครื่องรถยนต์นี่ถือว่าสมบูรณ์มากเลยได้ไปไม่ผิดหวังครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาใช้งานอย่างเดียวเข้าศูนย์ตลอดด้วยถ่ายน้ำมันเครื่องตลอดนะครับผมตัวรถเนี่ยเป็นจังหวัดเป็นทะเบียนของชลบุรีก็จริงแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานอยู่ที่กรุงเทพนะครับผมแล้วก็เราเนี่ยจะแจ้งย้ายเข้ากรุงเทพก็คือจะเป็นทะเบียนหมวดใหม่เลยที่ยังไม่มีเจ้าของคนไหนได้ใช้เลยนะครับผมตัวรถคันนี้เนี่ยผมรับประกันว่าถ้ามีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำกอไมล์ผมซื้อคืนเลยระบุในสัญญาซื้อขายไว้ชัดเจนมีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU คอมเพรสเซอร์แอร์ให้1ปี 10,000 กิโลสามารถขับรถเข้าไปดูแลหรือ service ที่ศูนย์ของ Isuzu ได้เลยโอเคเดี๋ยวมาดูคันนี้อีกทีนึงนะครับผมคันนี้เป็น Isuzu MU-X ปี 2018 1.9 DVD NAVI นะครับผมคันนี้ผมตั้งขายอยู่ที่ 699,000 นะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ 11,700 นะครับผมก็สำหรับคันนี้มาไวไปไวแน่นอนเพราะเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากสายครอบครัวเนี่ยห้ามพลาดเลยครับ